เงินเดือนแค่ 14,000 เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ กับ Altis 1.6G ปี 2019 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าโฉมไม่ได้ change ค่าตัวเพียง 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สภาพสวยๆนะลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ลูกค้า เลขไมล์140,000กว่าโลเท่านั้นเอง ประวัติศูนย์ทุกระยะ ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ เกียร์ CVT 7 speed สภาพสวยๆเลยนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าอึดถึกทน ใช้งานได้อีกยาวแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาด รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อมาได้เลย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.49%เท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยาก ใครสนใจรีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษา รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ